สวัสดีค่ะ วันนี้มาปลูกต้นยางนาจ้ะเพื่อนๆ นี่ซื้อต้นยางนามานะคะ อันนี้คือเราปลูกไว้เก็บเห็ดนะคะ ปลูกสวนหลังบ้านจ้ะ ปลูกวันละ 4-5 ต้นนะจ๊ะ ปลูกไปเรื่อยๆจ้ะ ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ ปลูกต้นไม้ นี่จ้ะ ปลูกต้นยางนาค่ะ ปลูกไว้เก็บเห็ดนะคะ เราลงมือปลูกวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะได้ผลผลิตต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ
ต้นยางนา
ปลูกต้นยางนาจ้า นี่ค่ะ เดือนหนึ่งมี 30 วัน วันละต้น วันละต้น เดี๋ยวก็ได้เยอะจ้ะเพื่อนๆ แต่วันนี้ลงกี่ต้นวันนี้ เดี๋ยวนับดูก่อน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ทางโน้น ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดต้น วันนี้ลงเจ็ดต้นจ้ะเพื่อนๆ ซื้อมาเจ็ดต้น เราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ปลูกเดือนหนึ่งมันก็ได้เยอะอยู่นะ ปลูกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ถ้าเรารีบแล้วเราจะเหนื่อยเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราปลูกกล้วยนะเพื่อนๆ ปลูกกล้วยก็ปลูกวันละต้น สองต้น เดือนหนึ่งก็มี 30 วัน มันก็จะได้ 30 ต้นเนาะ อันนี้เราปลูกสวนหลังบ้านค่ะ ปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบหรอก นี่ อันนี้ได้ ทางโน้น ทางนี้ ทางนั้นก็ได้ต้นหนึ่ง แล้วก็มีต้นขนุนจ้า ต้นมะละกอ เราปลูกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เราไม่ได้รีบ อันนั้นชมพู่จ้ะ ชมพู่จะวางตรงไหนดี ชมพู่ปลูกใกล้ๆบ้านดีกว่า เพราะว่าเวลาลูกออกมาก็เก็บกินเลย จอบไว้นี่แหละ เดี๋ยวจะเก็บไป ได้หลายต้นแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ ต้นยางนาจ้ะ เราปลูกไว้เก็บเห็ดนะจ๊ะ เพราะว่าเขาใส่ไอ้นี่ไปแล้ว ใส่เชื้อเห็ดไปแล้ว ถ้าต้นเขาโตมาเราก็ สามารถเก็บเห็ดได้กินนะจ๊ะเพื่อนๆ ค่ะ ชมพู่ปลูกนั่นแหละ ใกล้ๆคอกวัวนั่นแหละ มันจะได้มีร่มด้วย ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆนะจ๊ะ ที่มาชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ